ครับสวัสดีครับช่อง LSM99 SPORT นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้ก็มีฟุตบอล EFL Trophy นะครับของอังกฤษนะครับที่ยังเปิดอยู่นะครับก็มีหลายคู่เลยนะฮะเราเลือกมา2คู่นะครับคู่แรกนะครับฟลีตวูดทาวน์นะครับเจอซันเดอร์แลนด์นะครับ สนามไฮเบอรี่สเตเดียมนะครับเวลาการแข่งขัน 02:45 นะครับเป็นฟลีตวูดนะครับต่อปปนะครับ ผลงานพบกันทั้ง2ทีมนะครับเป็นซันเดอร์แลนด์เสมอฟลีตวูด 1-1 นะครับฟลีตวูดทาวน์เสมอซันเดอร์แลนด์ 1-1 นะครับฟลีตวูดชนะซันเดอร์แลนด์ 2-1 นะครับแล้วก็เป็นซันเดอร์แลนด์เสมอฟลีตวูด 1-1 นะครับ ก็เป็นฟลีตวูดทาวน์นะครับที่ดูดีกว่านิดหน่อยนะครับ สภาพทีมล่าสุดนะครับของทั้ง2ทีมนะครับฟลีตวูดทาวน์นะครับสภาพทีมวันนี้พวกเขาต้องรอเช็คความฟิตครับของ เช็คอีแวนนะครับ ว่าจะพร้อมกลับมาลงสนามวันนี้หรือเปล่านะฮะ ขณะที่แข้งหลักรายอื่นนะครับอย่างแพนดี้เมนเดนนะครับแล้วก็ฮาวิชอนดอนนะครับยังพร้อมลงสนามในวันนี้นะครับ ฟากซันเดอร์แลนด์นะครับสภาพทีมวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเข้ามานะครับ โดยตัวหลักครับอย่างแจ็คไดมอนด์นะครับคาลัมแม็กฟาเซนนะครับแล้วก็วินคริกนะครับยังสามารถพร้อมลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับ คาดว่านะครับ ทั้งสองทีมนะครับมาจากลีกวันนะครับฟลีตวูดทาวน์นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับชนะ3แพ้2นะครับโดยเกมนี้นะครับ โดยเกมล่าสุดนะครับเพิ่งแพ้กับฮัลซิตี้นะครับมา0-2นะครับทำให้กลายเป็นความแพ้ นัดที่2ติดต่อกันนะครับส่วนทีมเยือนนะครับซันเดอร์แลนด์ครับผลงาน5นัดหลังสุดนะครับชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับ เกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งแพ้มาเหมือนกันนะครับโดยแพ้กับ แมนฟิลด์มา 0-1 นะครับ ยูไนเต็ดไม่แพ้ใครมานะครับ3นัดก่อนหน้านี้นะครับราคาเปิดออกมาที่ฟลีตวูดทาวน์ต่อปปนะครับรูปเกมน่าจะออกมาสูสีกันนะครับน่าสู้ได้สนุกนะครับแถมผลงานล่าสุดก็ยังแพ้เหมือนกันนะครับ ทรงบอลก็พอๆกันนะครับ คิดว่าวันนี้ครับน่าเชียร์ทีมเยือนนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับคิดว่าน่าจะสูสีและออกเสมอค่อนข้างสูงนะครับรอปปกิน1มุมดีกว่านะครับคู่นี้นะครับลองซันเดอร์แลนด์ต่อปปนะครับเป็นรองปปนะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นเคมบริดจ์นะครับเจอปีเตอร์โบโลนะครับสนามแอมบี้สเตเดียมนะครับเวลาการแข่งขัน 02:00 นนะครับ ราคามาที่ปีเตอร์โบโลต่อลูกครึ่งเลยนะครับผลงานพบกันทั้ง5เกมนะครับเป็นปีเตอร์โบโลชนะเคมบริดจ์ 2-1 นะครับแล้วก็เป็นเคมบริดจ์แพ้ปีเตอร์โบโล 0-2 ปีเตอร์โบโลเสมอเคมบริดจ์ 0-0 นะครับ ก็เป็นปีเตอร์โบโลที่ดีกว่านะครับสภาพทีมล่าสุดนะครับเคมบริดจ์นะครับไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเข้ามาอย่างไรนะฮะ และตัวหลักๆอย่างลุคฮาเนล อดัมเมไลสันดังนะฮะยังพร้อมลงสนามช่วยทีมในวันนี้นะครับส่วนฟากปีเตอร์เวโรทีมเยือนนะครับ วันนี้ต้องเช็คความฟิตของนาธานทอมสันนะครับว่าจะพร้อมกลับลงสนามช่วยทีมในวันนี้หรือเปล่านะครับแต่แกนหลักตัวอื่นครับไม่ว่าเป็น ซิลิกี้เดเบเล่นะครับแจ็คเทเลอร์นะครับยังพร้อมลงสนามในวันนี้นะครับคาดว่านะครับเจ้าถิ่นเคมบริดจ์นะครับทีมจากลีกทูครับฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับโดยเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับชูบิลี่มา0-2นะครับในศึก FA คัพนะครับทำให้กลายเป็นการแพ้2ใน3นัดหลังสุดนะครับ ส่วนฟากทีมเยือนนะครับปีเตอร์โบโลนะครับทีมจากศึกลีกวันนะครับผลงาน5นัดหลังสุดยอดเยี่ยมนะครับพวกเขาชนะ4นะครับเสมอ1นะครับและไม่แพ้เลยนะครับโดยเกมล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะออกฟอร์ดไปได้ครับ2-1นะครับทำให้กลายเป็นชัยชนะนัดที่3ติดต่อกันนะครับราคาเปิดออกมาที่ปีเตอร์โบโลนะครับต่อลูกครึ่งนะครับยังไงก็ต้องต่อครับคู่นี้ครับมาตรฐานบอลค่อนข้างต่างกันนะครับปีเตอร์โบโลฟอร์มดูดีกว่าทรงบอลดีกว่าครับเกมรับเกมรุกหวังผลได้นะครับคงไม่ใช่งานยากอะไรนะครับที่จะบุกเอาชนะเคมบริดจ์ได้นะครับคิดว่าน่าจะมี2ลูกครับ2-0 3-1นะครับนะฮะต่อลูกครึ่งไปเลยนะครับถ้ามีราคาลูกควบน้ำไม่แรงก็จัดลูกควบด้วยนะครับวันนี้นะครับทีเด็ด2คู่นะครับคู่แรกนะครับลองซันเดอร์แลนด์ปปนะครับคู่ที่2ต่อปีเตอร์โบโลนะครับทีเด็ดเราแน่นอนนะครับ ฝากเว็บดีๆนะครับ @lsmgo นะครับบริการดี24ชั่วโมงฝากถอนภาย1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ ดูบอลให้สนุกนะครับติดปลายนวมไว้หน่อยนะครับยังไงขอท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ